Good morning เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆว่าวันนี้เจสซี่นะคะ ได้ปั่นจักรยานไปแล้วจ้า โดยที่วันนี้เราอะใช้จักรยานของโรงแรมนะคะ แขกที่มาพักที่นี่ก็ enjoy มากนะคะ ก็มีการปั่นจักรยานไปรอบๆทั้งในส่วนของโรงแรม แล้วก็ในส่วนของสนามบินค่ะ มาปั่นกันได้เป็นบริการของโรงแรมเช่นกันนะคะ ด้านหน้านะคะของตึกโรงแรมเลยนะคะมีทางเข้าเขาก็จะมีจอดตรงนี้ให้เรานะคะ เขาให้ใช้ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ เป็นของผู้เข้าพักเท่านั้นสำหรับโรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจนะคะ มีจักรยานให้ปั่นจ้า
Good morning ยามเช้านะครับ เช้าวันนี้นะครับเราจะมาปั่นจักรยานนะครับ เที่ยวชมสนามบินสุโขทัยยามเช้านะครับ อากาศดีมาก ระหว่างที่เราขี่จักรยานมาไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ เราก็จะผ่านโครงการสุโขทัยเกษตรอินทรีย์ของสนามบินสุโขทัยด้วยนะครับ ถึงแล้วครับ หลวงพ่อทันใจสนามบินสุโขทัยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ คู่สนามบินสุโขทัยเลยนะครับ หลังจากเมื่อเช้าเนี่ยเราไปไหว้หลวงพ่อทันใจที่สนามบินสุโขทัยมาแล้ว กลับมาอาบน้ำให้แบบรู้สึกสดชื่น แล้วก็มา enjoy กับอาหารมื้อเช้าที่โรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจนะครับ วันนี้มีเมนูพิเศษด้วยก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย
อืม
ใครมาสุโขทัยเนี่ยแนะนำต้องมาลองนะคะ
นี่บรรยากาศนะคะของส่วน ห้องอาหารนะคะในสุโขทัยเฮอริเทจนะคะ กินแล้วจ้า เจสซี่เขาก็กินแล้วนะคะ แล้วนี่เจสซี่ไปเอาเพิ่มแล้วทุกคนอยากจะบอกว่าที่นี่ก็คือเมนูหลากหลาย และเมื่อวานนะคะ ทานอีกแบบหนึ่งวันนี้ก็มีอย่างอื่นมาเสริม แล้วก็นี่มีค่ะมีแพนเค้กของโปรดนะคะ เมื่อวาน French toast ไปแล้ววันนี้แพนเค้กอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีเมนูแกงเขียวหวานเพิ่มเบเห็ดมีหลายอย่างอยู่นะ คือแต่ละวันเนี่ยที่สุโขทัยเฮอริเทจเนี่ยก็มีเมนูเสริมในช่วงเช้าที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวมาติดตามว่าเบียร์กับเจสอะจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่เราโฟกัสในสนามบินสุโขทัยนะคะ เพราะว่ามีอะไรให้ทำเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเบียร์กินข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ
หลังจากที่เรามาถึงที่โครงการเกษตรอินทรีย์นะครับผมทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะพาเรามาเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้ชุดหม้อห้อมชาวนาเนาะจะได้รู้สึกกลมกลืนกับสถานที่ หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็จะไปทำกิจกรรมต่างๆ กัน ตามมาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่บริเวณลานทำกิจกรรม กิจกรรมแรกที่เราจะไปเนี่ยทำอะไรพี่เบียร์รู้หรือเปล่าเอ่ย
อะไรอ่ะ
อ่าได้ยินเสียงกับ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 อยู่ตรงนู้นไหม
<laughs> เอาญาติฉันเป็ดเก็บไข่
เราจะไปปล่อยเป็ดก่อนแล้วก็ไปเก็บไข่ของน้องเป็ดกัน
อ๋อต้องปล่อยก่อนแล้วเก็บไข่
ใช่
โอเคค่ะ
ตามไปเก็บไข่เป็ดกันค่ะ
เขาจะมีมุม
จ้า เร็ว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  ดูยังน้องไม่ออกเห็นว่าน้องไม่ออก
อุ้ยเยอะมากเลย
น้อง น้องน้องเป็นกันไวมาก
โอ้โห นี่หนู
เป็ดมันทำอะไรอร่อยอ่ะ
หุย นี่หุยไข่ใส่มากดูดิครับไข่แบบหุยไข่สดๆเลยของน้องเป็ดอันนี้มันมีออกทุกวันเลยไหมครับผม
ทุกวันค่ะออกละประมาณสามสิบ
อืม จะเดินเข้าไปข้างในนะ
สิบประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะค่ะ
คือคือมันถ้ามันจะปล่อยมันก็มันจะวางไข่มันก็วางเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
โอ
ใช่ค่ะ
ผม
้ย
จริงๆ คือเราแบบแอบมาขโมยเขาแล้วเนี่ยเขาออกไปว่ายน้ำเนี่ย
ใช่เราปล่อยน้องออกไปว่ายน้ำแล้วเราก็
<laughs> แล้วเราก็เก็บ
ย่องเข้ามาเก็บไข่เขา
ย่องเข้าบ้าน ตีท้ายครัวมาก
โครงการเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาก็จะเก็บพวกไข่พวกนี้ไปทำไข่ไข่เค็ม
อ๋อเหรอ
เนาะ
ไข่เค็ม
จริงๆเขาไปทำอาหารให้เราทานด้วยเพราะว่าที่เนี่ยก็คือใช้ของที่อยู่ในไร่ในสวนของเกษตรอินทรีย์เนี่ยทำกับข้าวทำอาหารให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับ
นี่นะคะเก็บแล้วอยากจะบอกว่ามีน้ำหนักด้วยไม่ค่อยได้จับไข่เป็ดอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
พี่นพทำท่าเก็บ
ปริมาณก็เยอะอยู่นะ ว้าว เรากำลังจะมาดองไข่กันนะคะเนี่ย
ไข่ที่เราไปเก็บมานี่อันนี้แล้วก็มาล้างมาขัดเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ดองเป็นไข่
อืม
ดองค่ะ
เค็มนะครับ
เป็นการ preserve นะเพื่อนๆ เป็นการแบบว่าใช้สิ่งที่มีอยู่ไม่ให้มันแบบเสีย ไม่ให้มันแบบว่าหมดอายุไปก็มาดองไว้ด้วยนะคะ
คือเราใช้เกลือเม็ดอะค่ะ ต้มกับน้ำเสร็จแล้วเราก็มาล้างไข่
แล้วก็มาดอง
ล้างไข่ แล้วก็เรียงใส่โหลให้เต็มนะคะ แล้วก็เทน้ำเกลือใส่นะคะ ดองไว้ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ
อื
อืม
ยี่สิบเอ็ดวันก็จะเป็นไข่เค็ม
มนี่ไง
ถ้า สิบสอง วันเนี่ยก็จะเป็นไข่เค็มดาว
ไข่เลยนะ
อืม
นี่ไข่เค็ม
ครับ
ไข่เค็ม
ดาว
ไข่เค็มดาว
ดาว
อร่อยนะอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ใครมาที่โครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยเนี่ยเราต้องมาทำก็คือขี่น้องควายวันนี้คือพี่ถั่วนะคะเป็นดาราหน้ากล้องกับเรา
โทษนะพี่ถูก
เหยียบบันไดด้วยนะ
อุ้ยทำไมเขากระตุกอ่ะ
อ่า อะไรเป็นกรอบผิวหนัง
อุ้ย
มันมันดุไหมฮะ
สั่งค่ะแค่นี้ลองนะคะ
ขอโทษนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มันจะเชื่องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พี่ถั่วขอโทษนะลูก
แบบเราทำคุ้นเคย
หลังจากที่เราทำกิจกรรมตรงบริเวณด้านนอกแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปสู่สวนสมุนไพรจ้า
แต่มันเหมือนจะพร้อมกันเห็นป่ะ
สรรพคุณเขา
นี่คือต้นรางจืดนะทุกคน อืม เขาบอกปรุงยาเขียวถอนพิษต่างๆ
ถอน
สมุนไพรพวกนี้ก็คือว่าที่นี่จะส่งไปที่โรงงานปราสาททองโอสถเนาะไปทำยาต่างๆนะคะเพื่อนๆ
ใช่
เอาอันนี้เอาไปตากแห้งนะคะ แล้วก็ทำยา
ตากแห้งก็จะไปทำ
อันนี้คือต้นบุญนาค
อันนี้ต้นบุญนาค
ต้นใหญ่นี่เลยค่ะ แต่ดอกยังไม่ออก
อ๋อใช้ดอกของเขาเนาะไปเป็นยาดม
เรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่เราส่งขายตามตลาดเนี่ยก็เอาวัตถุดิบจากโครงการอินทรีย์ที่สนามบินสุโขทัยเนี่ย
อ่ากะเพราค่ะ
ไปผลิตด้านนี้ก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะครับ
อะโลเวรานะคะ ปลูกบ้านหนูอยู่พี่โน้ต
อันนี้ฟ้าทะลายโจรนะครับ ที่ คิดมากตอนช่วงที่เป็นโควิดกัน
ใช่แต่ก็ บริโภคไม่ได้ซื้อแคปซูลดีกว่า
เทรนเทรนตอนนี้เราอยู่ที่แปลงนานะครับเป็นแปลงที่เขาใช้ปลูกข้าวจริงๆของโครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยนะครับตอนนี้ข้าวเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มออก
ออก
ออกดอกเนาะออกออก่รวงข้าวนะครับ
ใช คือยังไม่เต็มที่
ยังไม่เต็มที่ตอนนี้คือยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ใช่ก็คืออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนี
บริเวณอยู่ตรงไหนอะเจสตรงนี้ ก็คืออ่ยู่ด้านหลังที่เราเก็บเป็ดเก็บอะไรกันเลยใช่ไหมเธอ่
นี่ค่ะ ใช ก็จะมีหลายแปลงนะครับมีทางด้านนี้นี่วนทางด้านนู้นก็มีนู่นฝั่งโน้น
อืม กว้างมากเลยอะ กำลังรอให้รวงข้าวเขาขึ้นนะคะทุกคน
ใช่กิจกรรมวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ไปปลูกข้าวด้วยตรงแปลงนาสาธิตนะครับอันนี้คือเป็นแปลงนาจริงที่เก็บเกี่ยวจริงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงปลูกแปลงนาที่เป็นแบบแปลงนาสาธิตเดี๋ยวตามไปปลูกข้าวตรงนู้นกันค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นการเพาะชำต้นกล้านะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเอาต้นกล้าตรงนี้ไปดำนานะครับผมมา
อืม
หยิบต้นกล้า
เราต้องหยิบต้นกล้า
คนละกำมือจ้า
คนละกำมือนี้แม่พิมพ์สาธิตให้เราดูแล้ว
อ่า
ตะดิง ทุกคนฉันดึงได้ด้วยแหละ แกว่งนะคะเพื่อเอาดินออกแล้วเราก็จะไปจุ่มจุ่มเพาะเพาะเขาต่อค่ะทุกคน
ครับเราก็จะมาดำนาหรือเรียกว่าปลูกข้าววิธีการก็คือ จุ่มลงไปอย่างนี้ปุ๊บนะครับนี่ก็ปิดหน้าดินให้เขาด้วย
อุ๊ยตรงนี้มัน
กรรมวิธีอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะได้ข้าวไป หุงกินกันเนี่ยเราก็ต้องมาที่โรงสีข้าวนะครับโรงสีข้าวเดี๋ยวเป็นการคัดเมล็ดแล้วก็สีข้าวให้จากให้เหมือนแบบรวงข้าวหรือฟางข้าวเดี๋ยวมันหลุดออกแล้วก็มาเป็นเม็ด
เป็นการคัดเม็ด อืม
เพื่อที่จะไปหุงข้าวในลำดับต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นโรงสีข้าวนะครับที่โครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยอันนี้ก็คือคัดแต่ละเม็ดเลยก็คือคัดมือที่นี่คือคัดมือนะครับคัดมือเลยแต่ละเม็ดแต่ละเม็ด
ข้าวของเรานะคะจะมีข้าวกล้องหอมแดงสุโขทัยหนึ่งนะคะตัวนี้จะมี
ค่ะ
antioxidant นะคะก็ข้าวกล้องหอมดำนะคะสุโขทัยสองตัวนี้จะเป็นอาจจะมี
antioxidant
อืม
แคลเซียมนะคะ เป็นข้าวที่เราพัฒนาพันธุ์เองนะคะจดทะเบียนเป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม โอเคจดทะเบียนที่นี่เลย
สุดยอดมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณคัดเมล็ดข้าวอันนี้เขาบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยเพราะว่าต้องคัดแต่ละเม็ดแต่ละเมล็ดนะครับอันไหนที่ไม่ใช่สีอย่างของเจ๊เนี้ยจะเป็นสีชมพูอมแดงเนาะก็คัดเฉพาะสีชมพูอมแดงเท่านั้นที่ไม่ใช่เราก็คัดออก
ค่ะ อืม โอ้ ทำไมฉันแยกแยะไม่ออกอะเจส
เนี้ยคือคัดมือเลยนะครับ รับประกันคุณภาพข้าวกล้องหอมแดงสุโขทัย
หอมแดงสุโขทัยหนึ่ง
คัดออกมาแล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
หนึ่ง
ว้าวทำให้ได้อย่างนั้นนะคะเจส
ข้าวกล้องหอมดำสุโขทัยสองตัวนี้จะมีแคลเซียมค่ะ
หอมแดงสุโขทัยสอง
หอมดำค่ะหอม
ดำค่ะ
เอาหอมดำน่ะ
ดำ กว่าจะได้มาเป็นข้าวแต่ละเม็ดที่จะหุงออกมาเสิร์ฟเนี่ยต้องใช้กรรมวิธีที่หลากหลายมาก
ใช่ อันนี้ที่เราทำข้าวเนี่ยเราส่งที่ครัวการบินกรุงเทพครัวการบินสมุยครัวการบินภูเก็ตนะคะ
อ่า อาหารที่เราทานบนเครื่องก็คือเนี่ยแหละไทยที่นี่ก็คือใช้ทั้งกล้วยทั้งมันเผือกอะไรเงี้ยที่สนามบินสุโขทัยนี่แหละของ
คือมาจากที่นี่
ก็มีจำหน่ายก็มีจำหน่าย
โครงการเกษตรอินทรีย์ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนที่ทำข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดตรงนี้พิเศษตรงที่เป็นข้าวต้มมัดแบบข้าวเหนียวดำแล้วก็เป็นไส้เผือกเสิร์ฟที่สนามบินสุโขทัยอย่างเดียวเท่านั้นที่เดียวด้วยซ้ำถ้าเกิดใครไม่บินบางกอกแอร์เวย์แล้วมาลงสุโขทัยเนี่ยไม่ได้ทานนะครับหลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาถังยางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็
อยากให้ใบตองมันอยู่ถังเดียวกันนะคะเดี๋ยวมันจะแตกต้องเป็น ทรง เอานิ้วอะค่ะแทงข้าวเหนียวเข้าไปก่อนก็ได้
มา มัดต่อ
มันจะได้เป็นทรง
นี่ กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำก็คือการ
อื ม
ปลูกผักนะครับผักปลอดสารพิษจ้า
ค่ะ
เป็นต้นกล้ากวางตุ้งนะครับ
ดูดิดูดิ
นี่นี่
ขอให้เธอรอดนะ
เอาละค่ะ ปลูกจริงใช้จริงค่ะ
ปลูกจริงใช้จริงแล้วก็เอาไป
นี่
ทำอาหารที่ครัวสุโข
แบ่งกล้าได้
ใช่ เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกลางวันโดยผักตรงนี้แหละ
อืม ดี
ตรงบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่ทอผ้าผ้าที่ใช้ในโครงการเกษตรอินทรีย์เนี่ยหรือตามร้านอาหารของบริเวณโครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยเนี่ย
ทอผ้า อืม ค่ะ
จะต้องทอมาจาก บริเวณนี้นะจากพี่พี่นิด
ใช่พี่นิด
ค่ะนี่มือทอประจำโครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยครับทอ
ปรมาจารย์ค่ะ
ทีละเส้นเลยนะเนี่ยแบบโอ้โหหาดูยากมาก
สวยมาก ใช่นี่ขอดูเป็นขวัญตาเลยนะคะเนี่ยโอ้ย
อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ไม่กล้าลองเดี๋ยวกลัวทำของเขา
ไม่ลองแน่นอน
เขา <laughs> ทำเสีย
สอดได้ทีเส้นแล้วก็ตกมันเข้ามาเนาะแบบว่า
เป็นลายตารางที่มีความ
เป็นลายตาราง
ยังคงคลาสสิกนะคะทุกคนในแฟชั่นนิสต้ายุคนี้
ที่เป็นสีดำนี่ก็เป็นสีแดงละอ่าเบื่อสีดำแล้วมาสีแดง
คือต้อง
อ่า
สอดทีละเส้นทีละเส้น
ใช่ค่ะสอดทีละเส้น
ให้ดูเซตผ้านี่ก็คือเป็น ตัวเดียวกันที่ป้านิดนะคะทอโชว์ให้เราดู แล้วก็ที่ใส่ช้อนส้อมนะคะเดี๋ยวเบียร์มาวางด้านบนให้ดู
ที่บอกอยากกินแกงแค
น่ารักมากนะ
หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำกิจกรรมมานะครับผม ทางครัวสุโขเนี่ยก็มีน้ำใบข้าวนะครับเป็นแบบน้ำแบบสำหรับคลอโรฟิลเพื่อสุขภาพเสริมให้เราด้วย
คือน้ำพริกสามเกลอ
นะ เมี่ยงอันนี้ใบข้าวทอดครับ
ใบข้าวทอดดีงามมากใบข้าวทอดแกงแคไก่ผัดอะไรคะ
นี่ขออนุญาตใบข้าวทอด อืม ผัดผักโขมน้ำมันงา
โหดูดูเขาใส่ข้าวมาดิ
นี่ดูข้าวข้าวข้าวนี้เป็นข้าวที่เราไป เก็บแล้วก็ไป
ไปเก็บมาค่ะแยก
อ
สีมาคัดแยกมาครับ
มา
ืม
เม็ดมา
อันนี้คือขาหมู
ทานคู่กับหมั่นโถ อันนี้ก็คือเป็นเมนูขึ้นชื่อของครัวสุโขเหมือนกันนะครับ อืม สุดยอดอร่อยมาก
นี่คือผลงานของเบียร์หรือเปล่า ที่เบียร์ไปทำกับเจสมาตะกี้นะคะ ว้าว เดี๋ยวจะกินเพื่อทุกคนเลยนะคะ อืม อืม อร่อยมาก เหมือนอันเนี้ย ที่เราทำเมื่อกี้เป็นไส้เผือก แต่อันนี้เป็นไส้กล้วย อืม
หลังจากเราทำกิจกรรมทานอาหารกลางวันแล้วเรียบร้อยเนี่ยก่อนกลับนะครับก็ต้องมาแวะซื้อของฝากนะครั่บเราตามเข้าไปดูข้างในกันครับอันนี้ก็จะเป็นของจากผลิตภัณฑ์ภายในศูนย์เกษตรอินทรีย์ของสนามบินสุโขทัยนะครับผม
น่าจะมาต้องมาซื้อของใช ไปเข้าไปดูกันค่ะ
นี่ทุกอย่างก็จะเป็นของออร์แกนิกทั้งนั้นเลย ของที่แนะนำนะครับซื้อกลับไปฝาก ก็คือข้าวหอมสุโขก็จะมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าวหอมแดงสุโขทัยเบอร์หนึ่งนะครับที่เราไปคัดมาคัดเมล็ดกันมาหรือจะเป็นข้าวกล้องหอมดำสุโขทัยเบอร์สองนะครับ
อือหือ ใช่ เราควรจะมีคุกกี้ถือไปไหม สักกล่องสักกระปุกหนึ่งนะคะ หรือว่าเลือกหลายๆแบบนะคะ ให้เป็นหนึ่งเซตไปเลย มีคุกกี้รำข้าว คุกกี้มะม่วง แล้วก็คุกกี้ใบข้าวด้วยนะคะ มีแยมออร์แกนิกจากเป็นไรซ์ แล้วก็มีน้ำมะม่วงนะคะ น้ำใบข้าวค่ะทุกคน เหมือนรันเอาเนาะ เหมือนขายดี เออเหลือนิดเดียวแล้ว แล้วก็ผักนี้วันนี้เราก็กินไปแล้วนะคะว่า ผัดอร่อยมากเลยที่เนี่ย
ใช่ผักขมน้ำมัน้งามือก็วันเราทานกันไปอ่า
โอ เป็นของฝากที่สุขภาพดีมากๆนะคะ นี่ด้วยนะคะมะยงชิดกวน อืม เวลาขับรถไกลๆนี่เอาไปทานด้วยเลยนะคะ แล้วก็น้ำพริกนะคะ น้ำพริกมะขาม น้ำพริกเผา น้ำพริกลงเรือนะคะ แล้วนี่เป็นเซตอย่างเงี้ย เป็นขวดเล็กๆนะคะ รวมกันน่ารักมากนะคะ เป็นน้ำพริกสามแบบเลยนะคะ เขาผูกโบน่ารักมากเลยนะคะ ข้าวเกรียบสายบัวนะคะ เป็นสายบัวแล้วมาทำเป็นข้าวเกรียบ แล้วมันกินแบบ กรุบกริบอะกรอบๆอร่อยนะคะ ข้าวตังเป็นข้าวอะข้าวจากที่นี่อะมาทำเป็นข้าวตังอะค่ะ เป็นข้าวกล้องหอมแดง
พารีพรีเซนต์สวนสมุนไพรนะครับในโครงการเกษตรอินทรีย์เนาะก็จะมีสวนสมุนไพร
อ๋อ
พวกยาสมุนไพรพวกนี้เขาก็เอามา ผลิตเป็นยาสมุนไพรจริงๆนะครับผม
ยาเขียวแก้ไข้แก้ร้อนในกระหายน้ำ
ใช่ อันนี้ยาข่าหอมนะครับแล้วก็ยังมีตัวยาเม็ดสมุนไพรมะขามแขกจริงๆผลิตภัณฑ์มีเยอะมากแต่ว่าขายดีบอกเลยยาหอมปราสาททองเนี่ยขายดีมาก
อืม
หมดเชลฟ์ไปหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่ชนิดเองถ้าเพื่อนๆอยากได้ของฝากกลับกรุงเทพก็คือแนะนำสามารถมาซื้อได้ที่ครัวสุโขหรือศูนย์เกษตรอินทรีย์ที่สนามบินสุโขทัยแล้วก็ซื้อถุงผ้า ลดโลกร้อนนะครับไม่ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ก็วันนี้เรามาเที่ยวชมโครงการเกษตรอินทรีย์ของสนามบินสุโขทัยตั้งแต่เช้าเลยโดยมีทางพี่อ้อยเนาะเป็นคนดูแลเราสองคนแล้วก็สมาชิก
ใช่
ทีมงานที่มาถ่ายทำวันนี้อ๋อแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับก็ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะครับที่
อืม ค่ะ
ที่มีโอกาสได้ดูแลกันอีกเนาะจริงๆอาเจ๊เคยมาแล้วเราก็ชอบมากคือพาใครมาที่ศูนย์เกษตรอินทรีย์ที่สนามบินสุโขทัยเนี่ยก็มีแต่คนชอบนะครับ
อืม ค่ะพี่อ้อยลองแนะนำหน่อยว่าถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่นี่
ติดต่อที่โครงการเกษตรอินทรีย์ก็ได้หรือไม่ก็โทรมาได้นะศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ค่ะเบอร์ที่โครงการนะคะ
ค่ะ
ครับผมก็
วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อยจริงๆขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะขัอบคุณค่ะ
อืม ครับ คร บขอบคุณครับโครงการดีๆอาหารอร่อยเพื่อสุขภาพแนะนำเลยนะครับใครมาเที่ยวสุโขทัยแล้วก็ อยากเที่ยวชมบริเวณต่างๆภายในสนามบินสุโขทัยนะครับที่นี่เป็นหนึ่งโครงการดีๆโครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยครับผม แล้วไว้มาเที่ยวกันครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เย้